สวัสดีครับก็มาพบกันครับในคลิปนี้ เป็นคลิปที่ผม จะนำสูตรล็อก 10 หน่วยบน ของปีใหม่ของปี 68 นะครับ มามอบให้กับท่านเพื่อนำไปใช้ตลอดปี นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้นำ สูตรล็อก 10 หน่วยล่างของปี 68 นะครับ มอบไปให้แล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปชน ไป แคปเก็บไว้ใช้ตลอดปี 68 ก็ย้อนกลับ ไปดูได้นะครับ และผมก็ได้ คิดตัวอย่างของงวดวันที่ 17 มกราคมสำหรับ 2 ตัวล่างให้ได้ชมนะครับเอาไปพิจารณานะครับว่า ในสูตรล็อก 2 ตัวล่างนะครับที่ให้ไปนะครับ จะเข้าออกมาเป็นชุด 2 ตัวล่าง ในงวดวันที่ 17 มกรานี้ หรือไม่นะครับ สำหรับสูตรล็อก 10 หน่วยบนอันนี้นะครับ ก็จะให้ใช้ในปี 68 ซึ่งก็คิดว่าในสูตรนี้นะครับ คงจะพอที่จะนำไปใช้ได้เพราะงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็เข้าอยู่ ที่ล็อก ในนี้นะครับและเข้าถึง2ตัวนะครับ วิธีคิดนะครับก็ ใช้หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างของ2ตัวล่างที่เพิ่งออกนี้นะครับบวกกันได้เท่าไหร่เอามาเทียบที่ล็อกนะครับ ซึ่งในแนวทาง10หน่วยบนของอันเก่านะครับในปี 67 นะครับ มันก็ได้ ถือว่าจะหมดอายุลงนะครับผมก็เลยต้อง ทำชุดใหม่ขึ้นมานะครับ แต่งวดที่ผ่านมานะครับ ในสูตรล็อกอันเก่านี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับ เข้าอยู่ล็อก 9 ก็ได้ 9 กับ 0 นะครับออก 09 209 แต่วิธีคิดต่างกันอันนี้ใช้ 10 หน่วยบนบวกกัน ได้เท่าไหร่เอามาเทียบล็อกนะครับ แต่นี่ใช้ 10 หน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่ เอามาเทียบล็อก ซึ่งเป็นของปี 68 ของปี 67 นี่ใช้ 10 หน่วยบนนะครับ สำหรับอันเก่านี่สูตรดับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะ ในปีที่ผ่านมา 23 งวดนะครับ ดับผิดแค่ 2 งวดนะครับ ถูก 21 งวดนะครับ แต่สำหรับตัวเด่น นะครับ ตัวเด่น ตามล็อก ผิดอยู่ 4 งวดนะครับ ดังนั้นในปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ มาเอาสูตรใหม่ใช้เลยนะครับ ก็จะมีสูตรดับ 10 หน่วยอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเพิ่มเป็น 5 ตัว นะครับ จากเดิม 4 ตัว เป็น 5 ตัว เพราะว่าใน 4 งวดที่ผิดนะครับ มันจะเข้าตัวที่ 5 นะครับ ดังนั้นผมก็ปรับมาเป็น 5 ตัว เพื่อให้มีโอกาสพลาดน้อยลงนะครับ แต่สำหรับในปี 67 ถ้าหากท่านจะนำมาใช้อยู่ก็คงจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่างวดที่ออก 209 นะครับ มันเข้าอยู่ล็อก 9 นะครับ มันก็ยังเข้า ถ้าหากมันเดินต่อนะครับ ในงวดนี้มันก็อยากเข้า งวดที่ 17 มกรานี้ก็ยังอยู่ในล็อก 9 อยู่ เพราะมันออก 209 เอา 0 บวกกับ 9 ได้ 9 มันก็จะมี 8 9 0 1 ใน 4 ตัวนี้จะมา ในท้าย 2 ตัวบนอยู่ อย่างน้อย 1 ตัว แต่งวดที่ผ่านมามันก็ได้ล็อก 9 เข้าอยู่ 2 ตัว สำหรับเลขดับก็ดับอยู่คือดับที่ 10 หน่วยก็ดับ 4 นะครับ ดังนั้นถ้าหากสูตรนี้มันเดินต่ออีกนะครับ ในปีใหม่ มันจะได้ล็อก 9 เลข 4 ก็จะมายากที่ 10 หน่วยบน นะครับ อาจจะดับอยู่เพราะว่าปีที่ผ่านมานี้ มันดับมาอยู่แค่ 2 งวดนะครับ ที่ 10 หน่วยนะครับ ก็มาเริ่มที่ งวดใหม่สูตรใหม่เลยนะครับ ก็จะใช้ 10 หน่วยล่างนะครับ สูตรนี้ในสูตรล็อกนี้ใช้ 10 หน่วยล่าง ที่ได้บวกกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างงวดวันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับ 2 ตัวล่างงวดที่ผ่านไปนี้ออก 51 นะครับ เอา 5 บวกกับ 1 ได้ 6 นะครับ เราก็มาดูที่ล็อก 6 นะครับ ล็อก 6 ก็จะได้ 2 3 4 5 6 นะครับ ดับ 10 หน่วยนะครับ หรือว่าเลขมายากนะครับ ก็คือ 7 โอกาสที่จะมา 10 หน่วยบนในงวดวันที่ 17 มกรานี้มีโอกาสน้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากอยู่ในเลขเด่นนะครับ ให้เป็นตัวกันนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้ง เพราะผมยังไม่แน่ใจว่า ในงวดที่ 2 ของปีนะครับ ซึ่งงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันดับอยู่นะครับงวดที่แล้ว2บวก1ได้3มันอยู่ในล็อก3นะครับ มันอยู่ในล็อก3ออก2 0 9เข้า0กับ9ดับ1ที่10หน่วยนะครับมันออก09มันอยู่ในล็อก3ในงวดวันที่17นี้5บวก1ได้6มันจะอยู่ในล็อก6นะครับ จะดับที่7 10หน่วยนะครับ ผมก็จะคิด นะครับในงวดวันที่17นี้ให้ได้ดูเลยนะครับและรอดูผลว่า ในสูตรล็อกนี้มันจะใช้ได้หรือไม่นะครับ ก็เอา5บวกกับ1ได้6มันอยู่ในล็อก6ผมก็ดึงออกมาคือ2 3 4 5นะครับ ได้2 3 4 5อยู่ในล็อก6นะครับ ตัวที่ยังมาจับกับชุด5ตัวนี้นะครับผมจะใช้สูตรเด่น10หน่วย บน คือสูตรที่ผมนำเสนอไปซึ่งเดินมา10งวดนะครับ ยังไม่มีผิดนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่9กับ0ออก209งวดนี้ถ้าหากมันเดินต่อจะมี7 8 9จะมาอยู่1ตัวที่10หน่วยนะครับ ผมก็จะเอา7 8 9มาจับนะครับ มาจับกับ2 3 4 5ตามล็อกนี้นะครับ ดังนั้นในงวดวันที่17มกรานะครับ จะเห็นว่ามีเลข7นะครับ ซึ่งมาอยู่ใน ตัวดับนะครับดังนั้นเลข7ผมจะไว้เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ผมก็จะวางเลข9ก่อนนะครับ ชุดที่วางไว้ให้นี้จะเป็นทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ เพราะหน้าตรงนี้มันไม่ได้บอกว่าจะอยู่หลักไหนนะครับ ผมก็จะวางตรงนี้ไว้หลัก10ก่อน92 93 94 95 96ตัวที่2คือ8นะครับ82 83 8 4 8 5 8 6 ตัวที่ 3 ก็คือ 7 นะครับ ติดอยู่ในตัวดับของล็อกนะครับ ก็จะไว้อันดับสุดท้าย ก็จะเป็น 72 73 74 75 76 จะได้อยู่ 15 ตัว ใน 15 ตัวนี้ หากจะนำมาเล่นต้องกลับตัวกันไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับในแนวทางผมแล้วผมมั่นใจว่าในตัวนี้นะครับ แถวนี้จะมาในงวดนี้นะครับ เพราะเลข 8 ในแนวทางผมแล้วก็ติดอยู่ในสุดดับอยู่ อ่อนๆ 50-50 นะครับ นี่คือชุด 2 ตัวบนนะครับ ก็ลองมาดูว่าสูตรนี้ในงวดนี้นะครับ จะใช้ได้หรือไม่ใน 5 ตัวนี้ จะมาอยู่ 1 ตัวหรือไม่นะครับ ถ้าหากมันมาถึง 2 ตัวนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าหากชุดเด่นของท่านนะครับ มี 2 3 หรือ 2 4 หรือ 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6 4 5 4 6 5 6 ถ้าชุด 2 ตัวที่ท่านจะเล่นนะครับ อยู่ใน 5 ตัวนี้ครบมา 2 ตัวก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่หน้าที่นี้ผมจะเอา ตัวเด่นตัวนี้นะครับ ตามสูตรนี้มาเอามาชนนะครับ เพราะผมคิดว่าใน 3 ตัวนี้จะต้องมาอยู่ 1 ตัว โดยเฉพาะเด่นสุดก็คือเลข 9 นะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นชุดนี้นะครับ หรือว่าท่านมีชุด เลขเด่นตัวอื่นนะครับ ที่นอกเหนือจาก 7 8 9 อาจจะเป็น 0 หรือเป็น 1 ท่านก็เอามาจับกับหน้าตรงนี้ จับกับ 5 ตัวนี้ก็จะเป็นชุด 2 ตัวบน ท้ายที่ 1 ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับแนวทางสูตรล็อกนี้นะครับ ถ้าหากว่าใน 3 ตัวนี้งวดนี้มานะครับ เอามาจับกันนี้มาจริงก็จะอยู่ใน 15 ชุดนี้นะครับ ซึ่งเดิมที่แนวทางผมก็เน้นเลข 9 นะครับ ที่จะมาอยู่แล้วนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ซึ่งในชุดล็อกล่าง ก็มี 980 นะครับ ซึ่งมันจะมาชนอยู่กับ สูตรนี้มี 8 กับ 9 เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 7 นะครับ แต่ของล่างเป็น 0 นะครับ ก็ลองเอามาพิจารณาดูนะครับ ซึ่งผมว่างวดนี้เลข 9 จะมาทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง แต่จะคู่กับอะไรให้มาพิจารณาเอาในนี้เอานะครับ ซึ่งในชุดบนผมก็เน้นอยู่ที่เลข 6 อยู่แล้วนะครับ 96 96 95 94 93 นะครับ ในชุดที่ผมวางไว้ตอนสรุปปิดท้ายบนนะครับจะมี 96 95 94 93 นะครับก็ดูว่าจะเป็นไปตามที่ผมสรุปหรือไม่นะครับถ้าหากสูตรล็อกนี้งวดนี้นะครับงวดที่2ของปี ไม่มีผิดนะครับในชุด2ตัวบน ท้ายที่1จะอยู่ใน แถว9หรือแถว2หรือแถว7อันนี้นะครับถ้าหากสูตรนี้ไม่ผิดนะครับ นี่คือตัวประกบ นะครับ จากสูตรนี้นะครับ เดินมา10งวด นะครับ งวดนี้จะได้789มาตัว ก็มาชนกับสูตรล็อกนี้นะครับเข้าล็อก6 2ตัวล่างบวกกันนะครับออก5 1ก็5บวก1ได้6 6ก็มาดูที่ล็อกแถว6นะครับ ล็อกแถว6ก็จะได้2 3 4 5 6นะครับดับ7นะครับ ที่10หน่วยนะครับ แต่ผมให้การไว้เพราะว่ามันมาชนกับตัวเด่นนะตัวนี้นะครับ ก็มาวางไว้เป็นชุด2ตัว ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับยังไงแล้วต้องกลับตัวด้วยนะครับ แต่เฉพาะเลข9เท่านั้นครับมันจะเด่นที่หลัก10แต่สำหรับเลข8กับเลข7มันจะเด่นที่ หลักหน่วยนะครับ2ตัวนี้ถ้าหากมามันจะอยู่ที่หลักหน่วย8กับ7นะครับถ้าหาก7ดับไม่อยู่มันก็จะมาที่หลักหน่วย นะครับ โอกาสที่เป็น2 7 3 7 4 7 5 7 6 7เป็นไปได้2 8 3 8 4 8 5 8 6 8เป็นไปได้นะครับ แต่สำหรับเลข9แล้วมันจะเด่นที่หลัก10อยู่แล้วนะครับ แต่จะให้กันไว้ด้วยก็ดีนะครับ กันไว้ถ้าหากท่านชอบชุดไหนนะครับให้กลับตัวทุกชุด นี่คือท้าย2ตัวบนของงวดวันที่ 17 มกราคม 68 ซึ่งเป็นตัวอย่าง ที่ผมเอามาให้ได้ชมนะครับ ท่านก็เลยลองเอาไปพิจารณาดูและเพื่อจะได้ดูว่าในสูตรล็อกสูตรนี้นะครับจะใช้ได้หรือไม่นะครับ ก็แคปวิธีคิดนี้ไป นะครับ แคปตรงนี้ไป แค่หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างได้เท่าไหร่เอาไปเทียบล็อกนะครับ จะมีล็อก0ล็อก1ล็อก2ล็อก3ล็อก4ล็อก5ล็อก6ล็อก7ล็อก8ล็อก9ตัวดับ10หน่วยนะครับ จะอยู่ นะครับแคปตรงนี้ไปใช้ตลอดปี68นี้นะครับ เพราะในงวดที่ผ่านมามันก็เข้านะครับมันเข้าอยู่ล็อก3ก็ เข้า9กับ0นะครับ และชุด2ตัวของงวดวันที่ 17 มกราก็ลองดูว่าในสูตรล็อกนี้ นะครับจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ซึ่งสูตรล็อกตรงนี้มาตรงกับชุด2ตัวล่างของสูตรล็อกวันที่ 17 มกราได้ 2 3 4 5 6 เหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ผมได้นำเสนอไปคลิปก่อนหน้านี้ถ้าหากใครยังไม่ได้ไปชมสูตรล็อกนะครับก็ เข้าไปชมและแคปเก็บไว้ใช้ นะครับสูตรล็อก2ตัวล่างของปี 68 นะครับ ซึ่งผมก็จับชุดวันที่ 17 มกรานี้ให้เหมือนกัน นะครับ ในสูตรล็อกล่างนั้นมันเด่นที่ 890 นะครับ 890 เด่นที่ 9 นะครับ ตัวประกบในสูตรล็อกได้ 2 3 4 5 6 เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมจึงบอกว่าในงวดนี้2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ มันจะมา ได้เหมือนกัน นะครับมี 2 3 4 5 6 เหมือนกัน และเด่น 9 เหมือนกันสำหรับแนวทางของผม ถ้าหาก 9 ไม่มามันก็จะมาเลข 8 นะครับ ซึ่งเลข 8 ในแนวทางของ เด่นบนผมนะครับเลข 8 ไม่มีในหลักร้อยและหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ในสูตรเด่นที่ใช้อยู่ตลอดนะครับหลักร้อยก็ไม่มีเลข 8 หลักสิบก็ไม่มีเลข 8 หลักหน่วยก็ไม่มีเลข 8 นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะมาได้ ก็ให้เล่น 8 เป็นตัวกันไว้ก็แล้วกันนะครับแต่ผมเน้นที่เลข 9 นะครับ เลข 9 จะมาในงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้เลข 9 บนไม่มามันก็จะมาล่างนะครับ ยังไงแล้วมันต้อง ไม่มาบนก็มาล่างนะครับ ถ้าหากบนมันไม่มามันก็จะเป็นเลข 8 ตัวนี้ นะครับ แต่สำหรับแนวทางล่างของผมนะมันติดเลข 8 มันติดเลขดับยาวๆอยู่แล้วนะครับ แต่โอกาสที่มันจะมาบนมันมาได้อยู่นะครับ ดังนั้นใน2แถวนี้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูถ้าหากท่านมีเลข 8 ไงแล้วต้องกลับตัวนะครับเพราะเลข 8 มันจะเด่นอยู่ที่หลักหน่วย หลักหน่วยงวดนี้มันจะเด่นที่เลขคู่นะครับ หลักหน่วยมันจะเด่นที่ หลักหน่วยบนจะเด่นที่ 0 2 4 6 6 8 นะครับ หลัก 10 จะเด่นที่เลขคี่ 1 3 5 7 9 นะครับ ถ้าหากเลข 7 งวดนี้ในสูตรนี้ดับมาอยู่ก็อาจจะมาได้นะครับถ้าหาก 9 ไม่มานะครับ ก็อาจจะกลายเป็นว่าพอเริ่มต้นปี สูตรล็อกนี้ผิดสูตรดับ เป็นงวดแรกนะครับ เพราะมันโผล่อยู่ที่ตัวเด่น3ตัวมาตัวนี้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับเลข7ถ้าหากท่านมีเลข7ที่จะเล่นอยู่แล้วนะครับก็มาพิจารณาเอา ในชุด2ตัวบนนะครับก็ท้าย2ตัวบน ก็ดูว่าจะเล่น คู่ไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกลับตัวนะครับ กลับตัวด้วยนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับก็ลองแคปนะตรงนี้ไป ในชุด2ตัวบนงวดวันที่17มกรานี้นะครับ และแคปสูตรล็อกนี้ไปนะครับ เอาไว้ใช้ตลอดปี 68 นะครับ ใช้หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างได้เท่าไหร่ไปเทียบล็อกนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้โชคดีสำหรับในงวด ปีใหม่ นะครับ ถือว่ามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับก็หวังว่า สิ่งที่ผมมอบให้นี้จะนำโชคมาให้ท่านนะ ในงวดแรก ของสูตรนะครับ แล้วพบกันใหม่ในงวดต่อไปสวัสดีครับ